ขอพระบารมีปกเกล้าพระเจ้าค่ะ
หลวงศรียศ ในฐานะที่ท่านอยู่กับดาบมาตั้งแต่เกิด วันนี้ จงรักษาชื่อบ้านลานตากฟ้าไว้ให้ดี ฉันอยากจะเห็นว่าสุดฝีมือคุณหลวงนั้นแค่ไหน
พระเจ้าค่ะ
เริ่มได้
พระธิดาเก่งมากพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าเรียนมาจากครูคนไหน
เกือบไม่รอดแล้วนะเพคะหม่อมฉันกลัวแทบแย่
ความไม่ประมาทนั่นแหละทำให้เจ้าชนะ เจ้าทิพย์ บอกแม่สิว่าระหว่างที่ต่อสู้เจ้านึกถึงอะไรบ้าง
หม่อมฉันนึกถึงเพียงอย่างเดียวเพคะ
อะไร
หม่อมฉันนึกถึงเสด็จแม่เพคะ